ขียนชื่อครับ เอ่ออยากถามเจมส์ว่าน่ารักขนาดนี้จะเอา Honda รุ่นไหนว่ามาเนี่ย อ่า
อ่า
โฟร์ทน่ารักขึ้นทุกวันเลยกินข้าวกับอะไรครับ
อ่า
อ่า
เอานะขอ Accord
อันนี้เขาไม่ได้เขียนชื่อครับแต่ว่า
ขอ Accord ครับ
ไม่เขียนชื่อ
ไม่ได้เขียนชื่อ
อ๋อด้านล่างเลยค่ะ
อ่า
นี่ฝั่งนี้
พูดแล้ว
รุ่นอะไร
เลย
นะพูดแล้วนะ Accord นะ
เจมีไนน์รุ่นอะไร Accord
จำไว้นะ
ต่อไปน้องเจมีไนน์ค่ะ
เอ อยากพาเจมีไนน์โฟร์ทไปที่ เขาค้อเพชรบูรณ์ครับ อาอาอากาศกำลังดีแถมเรานำเที่ยวให้อีกหนึ่งแบบฟรีๆเลยครับ ถ้าเลือกเราจะเต้นลง TikTok ก่อนข้าว คือใคร
ขวัญว่าขวัญข้าว
Who are you
คุณขวัญคุณขวัญข้าว
ขวัญข้าวขวัญข้าว
อ่า
อ่า
เต้น TikTok โอเค
คนต่อไปเจอกันที่ Big Mountain ก่อนละเอ้ย
สะดุดขาตัวเอง
เป็นอะไรไหมเนี่ย
ไม่เป็น
ไม่ไม่
เอาต่อ
มัน
เอาแบบ ไม่ไม่
เจอกันที่ Big Mountain นะครับก่อนรักกันนะมอ
ครับ ผม
see you from พี่ปู